สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound นะคะ ตอนนี้นะคะเจนนี่อยู่ที่เสาชิงช้าค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินของอร่อยๆนะคะ ที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆตามเจนนี่มาเลยนะคะ ว่าเจนนี่จะพาไปที่ไหนบ้าง เท่าไหร่คะ120นะคะ จะเป็นหน้าตา นี้ไม่มีมือแล้วอ่ะ ไม่มีมือจริงๆอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตา นี่ค่ะ ก็เขาก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราอะน้ำจิ้มอะใส่ไปเลยไหม หรือว่าจะแยกน้ำจิ้มนะคะ อย่างที่เจนนี่สั่งมาค่ะ ก็จะมีเป็นไข่นะคะ แล้วก็เป็นหนวด อันนี้ชิมก่อน นี่ ชิ้นใหญ่มาก น้ำจิ้มเด็ดมากจริงๆถ้าเพื่อนๆมานะแล้วแบบเป็นคนแบบว่า ไม่กินเผ็ดนะ จะบอกว่า ไฟออกปากแน่ <laughs> ปลาหมึกกรอบมาก กรอบอ่ะ หนึ่ง กรอบมากแล้วน้ำจิ้มก็อย่างที่บอกค่ะ เด็ดมาก ต่อไปนะคะจะเป็นไข่ โอ้ยเผ็ด แซ่บ โอ้เพิ่งเห็นหน้าในเนี้ย กระเทียม หั่นแบบว่าไม่น่าเห็นได้แซ่บมาก อร่อยมาก น้ำจิ้ม แซ่บมาก ขอน้ำเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะน้ำจิ้มที่นี่แซ่บสุดๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะเสาชิงช้านะคะ ก็ อย่าพลาดค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เจนนี่นะคะ แนะนำวันนี้นะคะ เจนนี่ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่า ออกมานานแล้วค่ะ ยังไงแล้วฝาก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่ด้วยนะคะ วันนี้เจนนี่ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แซ่บมาก